ทุกคน ตอนนี้ก็ตื่นเต้นหน่อย ตอนนี้ผมกำลังจะไปฉีดวัคซีน ก็ ไม่รู้คนเยอะเปล่าหรือเป็นยังไงเนาะวันนี้ผมจะไปฉีดเข็มที่สอง อ่า ก็ก็เตรียมตัวอยู่นะเมื่อคืนก็นอนเยอะอยู่ทุกคนก็ แต่ก็เมื่อเช้าก็ก็ทานข้าวเหมือนที่ เอฟ ซี แนะนำครับผม ก็เดี๋ยวผม ผมต้องรีบไปเพราะเดี๋ยวผมจะได้รีบกลับเนาะไปลุ้นก่อนว่าอ่าเข็มสองเป็นยังไงเนาะทุกคนละ ทุกคน ตอนนี้ผมก็ถึงที่เขาอ่าฉีดแล้วครับผมที่ตำบลครับผมเป็น อ่าเหมือนเขาเรียกอะไรอนามัยใช่ไหมอืมแต่คนเยอะเหมือนกันนะทุกคน ก็ น่าจะคิวยาวหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวผมลองลงไปดูก่อนนะถ้าอ่าคนเยอะยังไงแล้วค่อยว่ากันเพราะว่า อ่ามันมีข่าวไว้ทุกคน ข่าวว่ามันมีหมู่เมืองหมู่บ้านที่ลึกเข้าไปนะมันมีติดโควิดอะทุกคน ผมไม่แน่ใจถ้าเราไปอยู่หลายๆคนยังไง เนาะเดี๋ยวลองไปดูกันดีกว่าลงไปก่อน โอ้ทุกคน คนเยอะอะ คนเยอะเราจะยังไงดีอะ ผมว่าเยอะเกินนะถ้าหนึ่งนั่งรอก็น่าจะรอนาน และอีกอย่างก็ ก็เราไปอยู่ที่คนเยอะๆมันก็ไม่ปลอดภัยใช่ไหม เอ๊ยยังไงดี คือตอนแรกมีนีป้าข้างบ้านฝั่งโน้นเขาก็บอกว่าคนเยอะนะเขาก็ไม่ฉีดเขา เขา รอไม่ไหวทุกคน ตอนนี้ก็โอ้คนเยอะมากๆเลยทุกคน นี่คือมันจะเที่ยงเลยนะ เดี๋ยวเรารอถามหมออีกทีดีกว่าว่าเขาปิดกี่โมง นะ อ่าทุกคนสรุปผมว่าผมจะรอฉีดรอ รอดูอาการไงมันถึงเยอะไง แต่ เดี๋ยวเราลองดูดีกว่าเรารอนะโอเคตอนนี้ผมรอเจ้าหน้าที่เขาเช็คชื่อก่อน เพราะว่า คนมันเยอะไงแต่ส่วนใหญ่เขาน่าจะรอดูอาการนะทุกคน ก็เดี๋ยวผมขี้เกียจมาหลายรอบนะทุกคน แล้วผมถามเขาว่าอ่าเขาปิดกี่โมงแต่เขาก็ยังไม่แน่ใจนะทุกคนก็อาจจะ บ่ายสามหรืออะไรก็รอดีกว่าเนาะ เดี๋ยวอาจจะไม่นานโอเคครับ ส่วนใหญ่ที่เยอะๆนี่ก็จะเป็นรอดูอาการไงนึกภาพไหม ตอนนี้ผมก็ลุ้นนะ คือส่วนใหญ่ก็จะลุ้นตัวแต่ผมก็ ออกห่าง เห็นไหมทุกคน คือตรงนี้ก็จะ ดูดิ ดูดิคนเยอะมากเลยอะดูดิ คนเยอะ ก็ถ้าเกิดเราไม่เสร็จวันนี้ใช่ป่ะเดี๋ยวมาหลายรอบอีกก็ให้มันเสร็จๆดีกว่าทุกคนตรงนี้มันจะคนเยอะเพราะว่ามันเป็น ตำบลไง ตำบลแล้วก็จะมีหลายๆหมู่บ้านใช่ไหมมาใช่ไหม เนี่ยก็มีทั้งเข็มหนึ่งเข็มสองนะทุกคน คือเหมือนทั้งรอ รอดูผลทั้ง ต่างๆแต่เขารอดูผลนั่งข้างในดูเหมือนไม่ค่อยปลอดภัยนะผมว่ามัน ดูนั่งชิดกันเกินไปอะ เนาะก็ เดี๋ยวผม ฉีดเสร็จแล้วผมก็อาจจะมานั่งข้างนอกดีกว่าเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้เขา อันนี้แค่เช็คชื่อนะทุกคนคือหมอเขามีคนเดียวไงคือทำงานแล้วก็ไม่ได้พักเลย ก็เห็นใจ เห็นใจเหมือนกันนะ เห็นไหมคน คนก็มาเรื่อยๆเลยอ่ะ อืมลองคิดดูดิว่ายุคนี้มันเป็นยุคอ่ามันเป็นยุคอะไรเนาะเราก็ไม่รู้กันโควิดอ่ะ มันทำให้การใกล้ชิดมันห่างเหินอ่ะ แม้แต่ผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนแก่ที่เราเคารพใช่ไหม เรามาเจอกันเรายังทักทายแบบห่างๆอ่ะทุกคนมันทำให้เรารู้สึกแบบ เนาะ มันรู้สึกแบบไม่เหมือนเดิมอ่ะทุกคน คือถึงจะสนิทกันยังไงมันก็ นึกภาพไหม ตอนนี้ผมเจ้าหน้าที่เขาอ่า อ่าเขาเรียกว่า เอ่อเรียง number ให้ number เพื่อจะเอาไปฉีด ครับผม ก็ ก็ตอนนี้ก็ที่คนเยอะมันก็จะมีทั้งที่ผมบอกฉีดเสร็จแล้วแล้วก็ยังไม่ฉีดอะไรเงี้ย อันนี้ เสร็จแล้วกะเสร็จแล้วกะ
อ่ะซอซี
อ๋อนี่นี่ฉีดแล้วเอเจ็บกะ
เสียวๆเนี่ย
เออ
ซอซีเจอไหม
พอดีคน พอดีคนรู้จักครับเพราะว่าเขาเขาฉีดแล้ว
วันนี้แอปป่ามัดนั่น
อ๋อ อ่าฮะโอเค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  คือเขาฉีดเสร็จแล้วเขามาไวไงทุกคน เขากลับแล้ว คือที่เหมือนที่ผมบอกอะเขา เขาฉีดเสร็จแล้วเขาก็รอดูอาการพอรอดูอาการไม่มีอะไรเขาก็กลับ รอดูอาการน่าจะประมาณ อืม อ่าครับผมอันนี้เข้าไปเลยไหมครับ อ่า ครับผมตอนนี้ผมนั่งรอฉีดอยู่ใช่ไหมหมายเลขที่ผมมาเนี่ย ทุกคนมองไงมันมองกลับไง สองสี่เจ็ด สองสี่เจ็ดอ่า ไม่ได้ใบหวยนะแล้วแต่ถ้าคนโชคดีก็อันนี้เนาะทุกคน ตอนนี้ผมก็ รออยู่แต่คนเยอะมากแต่ทุกคน ที่มันผมว่ามันยังดูอึดอัดไปนะ เพราะว่า ดูเขาจัดแล้วมันทุกคนเขาเก็บแล้ว
สม
สองครับผม
เข็มหนึ่งนะ
เก็บสองครับ
เข็มสอง วันนี้สบายดี
สบายดีครับ
บ่มีแป้ยามีแป้วัคซีน
บะมีครับผม ทุกคน ตอนนี้คือเขามาอ่าถามรายละเอียดต่างๆไงว่า มีอาการไหมหรืออะไรต่างๆใช่ไหมก่อนที่จะฉีดทุกคน ก่อนที่จะฉีดมันจะมาตื่นเต้นอย่างเงี้ย เออ ก็ยังไงดีอะ คือ คือมันตื่นเต้นกว่าเข็มแรกอะทุกคน จริงๆเข็มแรกมันควรจะตื่นเต้นนะ เพราะว่าอ่าเข็มแรกมัน มันเราไม่รู้ใช่ไหมเราจะเจอยังไงใช่ไหมแต่ไอ้เข็มสองนี่เราเจอแล้วแต่เราก็เหมือนที่เราบอกอะเรา ก็ได้รับ อ่าเพื่อนๆอะไรที่ ได้คุยอะไรเงี้ยต่างๆเนี่ยเราก็เริ่มหวั่นๆเหมือนกันนะทุกคน แต่ยังไงผมมาถึงตรงนี้แล้วอะ อีกอย่างที่ผมบอก อีกอย่างที่ผมบอกไงคือมันจำเป็นนะ มันจำเป็นนะทุกคนที่ผมนิ่งคือผมฟังเสียง ฟังเสียงว่าเรียกเบอร์อะไร คือมันต้อง มันต้องขึ้นเครื่องบินเนี่ยทุกคน พอเราขึ้นเครื่องบินพออะไรเงี้ยเราก็ต้องจำเป็นต้องฉีดใช่ป่ะถ้าเหมือน เหมือนถ้าเกิดผมไปกรุงเทพหรือผมไปที่ไหนอะถ้าเกิดกลับมาเพราะเราฉีดเข็มสองเสร็จนะ มันก็ไม่ต้องกักตัวไงทุกคน เข้าใจไหมเราไม่ต้องกักตัวแล้วก็ แล้วก็อยู่บ้านได้เลยทุกคนแต่ถ้าไม่ฉีดนะไม่ฉีดวัคซีนเลยเดี๋ยวกลับมานี่กักตัวสิบสี่วันทุกคนมันทรมานมากเลยนะ ไหนจะเรื่องการกินไหนจะเรื่องต่างๆในนาทุกคน อืม ตอนนี้ผมรออยู่รอเขาเรียกตัว นี่ ตอนนี้เขาเรียกสองสี่สองแล้ว สองสี่เจ็ดก็ใกล้มาถึงแล้วทุกคน สองสี่สามแล้ว ใจมันตุบตับตุบตับเลย ทุกคน ของผมมันสองสี่เจ็ดไง ตอนนี้สองสี่สามแล้ว ลุ้นอุ้ยทำไมทุกคนทำไมผมตื่นเต้นวะ อืม ยังไง ยังไง คน มันตื่นเต้นกว่าเข็มแรกเนี่ยทุกคน แล้วตอนนี้รู้สึกแบบว่า อ่า <laughs> มัน รู้ทุกคนรู้จักคำว่าตัวร่อยไหม สองสี่ห้าแล้ว สองสี่ห้าแล้วมันเหมือนตื่นเต้นนะทุกคนตื่นเต้นแล้วมัน มันมันเหมือนร่างกายเราเหมือนมันมันมันอ่อนน่ะ ยิ่งเวลาเขาเรียกใกล้ๆอ่ะนี่สองสี่ห้าแล้วนี่อีกสองเบอร์ก็จะถึงเรามันก็ มันเหมือนเราลุ้นน่ะทุกคนมันเหมือนเราลุ้นอะไรอ่ะมันก็จะตื่นเต้น ตอนนี้ ตอนนี้สองสี่ห้าแล้วอีกสองเบอร์ก็จะเป็นของผมแล้วครับผม รอลุ้น ทุกคน ระหว่างที่ผมรอเรียกเบอร์อีกสองเบอร์อะ ทำไมรู้สึกแขนผมรู้สึก มันเหมือนโดนฉีดนะทุกคนมันเหมือนปวดปวดนะทุกคนเฮ้ยแปลว่าจิตมันลงหรือเปล่าเนี่ยทุกคน คือ คือนึกภาพออกไหมคือคือระหว่างรอลุ้นเนี่ยรอลุ้นที่เขาจะเรียกอีกสองเบอร์ใช่ไหมอีกสองเบอร์ แล้วผมก็ตื่นเต้นนะตื่นเต้นแล้วก็มันเหมือนความตื่นเต้นมันไปลงที่ที่แขนน่ะ เนี่ยเนี่ยยิ่งเขาเรียกอย่างเงี้ยเรายิ่งตื่นเต้นอะแล้วมันเหมือนมันเหมือน มันเหมือนไม่เมื่อยอะไม่เมื่อยตรงแขนอะทุกคน มันเหมือนบอกไม่ถูก <laughs> มันแข็งหมด เคยเป็นไหมแขนหมดแรงอะมันเหมือนแขนเราหมดแรงอะทุกคนเออเป็นมากๆให้ผมเนี่ย ยังไงเนี่ย สร้างความตื่นเต้น ส่วนใหญ่ทุกคนที่ ที่มาฉีดนี้มีแต่มีผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุทั้งนั้นเลยทุกคน ก็จะมีคนหนุ่มไม่ไม่เท่าไหร่ส่วนใหญ่คนหนุ่มจะมาฉีดเข็มที่สองกลับไปแล้ว คน ทุกคนตอนนี้สองสี่หกแล้ว สองสี่หกแล้ว เขาเรียกสองสี่หกแล้วตอนนี้รอสองสี่เจ็ด อ่า สอง ทุกคน โอ้ยทุกคน มันยิ่งเพิ่มความสั่นเข้าไปอีกอะ <laughs> ระหว่างแล้วรอเบอร์สุดท้ายอะตอนนี้มันสองสี่หกแล้วใช่ไหม ตอนนี้รอรอเขาเรียกสองสี่เจ็ดอะ แล้วมันทำให้ หัวใจเราเต้นเต้นตุบตับ ผมขอใช้พลังสมาธิข่มก่อนนะทุกคน ทุกคนตอนนี้เขาเรียกแล้ว สองสี่เจ็ดตรงไหนครับ คน สองสี่เจ็ดครับ ทุกคน ใช่ครับทุกคนตอนนี้ผมก็ กำลังกำลังจะฉีดทุกคนก็ ทุกคน <laughs> อ่าทุกคนผมว่าผมว่าไอ้เข็ม วันนี้มันคนเยอะมากๆใช่ไหมตอนนี้ผมก็เฮ้ยทุกคนทุกคน เสร็จแล้วครับขอบคุณมากครับ เฮ้ยทุกคน คือเข็มที่สองก็ รู้สึก เจ็บ เจ็บกว่าเข็มแรกอะเพราะว่าเข็มแรกไม่รู้สึกตัวเลยวะเข็มที่สองมันมันเหมือน มันเหมือนเราเรารู้สึกเลยเราเกร็งด้วยไงเรา พอเรารู้สึกเราไม่เหมือนเข็มแรกเข็มแรกเราก็จะไม่ค่อยนึกถึงการฉีดใช่ไหมแต่พอเข็มสองเราไปนึกถึงการฉีดว่าต้องฉีดยังไง สมองเมื่อกี้มันไม่ได้พักอะทุกคน มันก็จิ๊ดจิ๊ดอะจิ๊ดดูว่าเข็มเข้าทุกคนตอนนี้ก็ ผมก็นั่งรอดูอาการตอนนี้คนก็รอเยอะเหมือนกันรอดูอาการว่าอ่าอาการเป็นยังไงเนาะแล้วเดี๋ยวรอ น่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะแล้วเดี๋ยวไม่มีอาการอะไรก็คงจะกลับครับผมตอนนี้รอดูอาการครับผม ตอนนี้ผมฉีด อ่าเป็นเวลาเที่ยงเที่ยงห้านาทีก็ น่าจะกลับได้ประมาณเที่ยงครึ่งเที่ยงสี่สิบครับผมทุกคนก็ตอนนี้ก็ ระหว่างนั่งรอผมก็จะอ่านคอมเมนต์ของ เอฟ ซี เนาะเพราะว่าเราระหว่างรอเราก็อยากใช้เวลาให้คุ้มค่าไงก็นั่งอ่านคอมเมนต์ เอฟ ซี ดีกว่าครับผม ตอนนี้ผมก็กลับบ้านได้แล้วเพราะ อ่าเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเดี๋ยวไอ้ใบนั้นเดี๋ยวเขาจะส่งตามไปที่บ้านให้อสมไปให้ผมตอนนี้ผมก็กลับแล้วเพราะว่า ทุกคนเห็นไหม ทุกอย่างมันต้องผ่านไปทุกคน คือโอเคในช่วงเวลาการผ่านมันก็เหมือนทุกข์มันก็จะทรมานเหมือนกันนะก็เหมือนผม อยู่ในช่วงผ่านการที่จะฉีด วัคซีนนะทุกคนมันก็จะมีอารมณ์ที่ทรมานหลากหลายทั้งตื่นเต้นทั้งกังวลทุกๆเรื่องอะทุกคนแต่ ทุกๆอย่างมันจะผ่านนะทุกคนผมก็เชื่ออย่างนั้นนะทุกๆอย่างผ่านแต่ แต่เราก็รู้แต่ในช่วงที่ระหว่างการผ่านอะมันมันต้องใช้ใจวัดเนี่ยทุกคน นึกภาพไหม ผมถึงรถละ บางคนบอกว่าแค่ฉีดยาทำไมต้องเหมือนอ่าเป็นเหตุการณ์ที่ผมพูดว่า อ่าผ่านวิกฤตอะไรคือทุกคนเหมือนที่ผมเคยบอกไงว่าแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน มันก็ความกลัวก็ไม่เหมือนกันยกตัวอย่างเข็มฉีดยามันก็มีหลายท่านมากนะที่เป็นอะไรที่ กลัวแล้วก็เป็นกังวลกลัวมาก คือแต่ละคนมันจะ อ่ากลัวไม่เหมือนกันนะทุกคนบางคนกลัวแตงโมบางคนกลัวนู่นกลัวนี่อ่ะ คือ คือมันเกี่ยวกับกระบวนการจิตเนี่ยคือผมก็รู้ว่าการแก้มันแก้ได้นะแต่คือ ยังไม่พร้อมที่จะแก้ <laughs> ทุกคนนึกว่าตอนนี้ผมก็ฉีดวัคซีนเสร็จแล้วก็ รู้สึกก็ มันรู้สึกแบบว่ามันมันหน่วงนิดๆหน่วงนิดๆแต่ก็ไม่อะไรแต่คือที่ร้อนก็คือรถมันร้อนทุกคนก็ไม่มีอะไรก็ตอนนี้ผมก็จะกลับบ้านแล้ว เพราะว่าคุณหมอเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะส่งใบไปให้อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งใบรับรองอ่ะทุกคนว่าเราฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้วคราวนี้ผมก็จะเดินทาง ไปไหนก็สะดวกขึ้นแต่ก็ไม่ได้เดินทางบ่อยแต่แต่ถ้าเกิดในความจำเป็นของเราไง เราก็ไม่อาจที่ ไม่ต้องขับรถอ่าไปกรุงเทพแต่เราอาจจะนั่งเครื่องบินที่ไปเร็วมาเร็วทุกคนเพราะว่าผมมี เจ็ดประจันบานกับซอมบี้ ตอนนี้ผมก็กำลังกลับ เห็นไหมครับทุกคน อันนี้คืออนามัยอนามัยประจำตำบล อ่าผมโชคดีที่ผมได้ฉีดกับ ไม่ได้คุณหมอคนเดิมอ่ะแต่ก็ อ่า เป็นคุณหมอผู้หญิง ครับไหม ก็จะมีเพื่อนข้างบ้านอะไรเขาบอกว่า อ่า หมอผู้ชายเจ็บนะอะไรเนี่ย แต่หมอผู้หญิง <laughs> ตอนนี้เป็นเวลา เที่ยงกว่าแล้วทุกคน อ่า ถนนก็จะโล่ง อ่า ถนนที่ผมมาไอ้ตลาดสดเมื่อตอนเช้าอะทุกคน อ่า ไอ้น้ำไม้เนี่ยมันเลยตลาดสดไปนิดนึงครับผม อ่า แล้วเดี๋ยวผมก็จะแวะไปที่ร้านไฟฟ้าไปจ่ายเงินเขา โอเค ผมขับรถกันแล้วครับ ทุกคน ตอนนี้ผมก็ ตอนนี้ผมลงมา อ่า ร้านผมจะมาจ่ายตังค์เขา ค่า ทุกคน ตอนนี้ผมแวะมาร้านส้มตำฮะ
เอาต้มได้ก็ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บครับผม ผมซื้อเอ่อต้มเนื้อต้มแซ่บผมไปฝากช่างทุกคน จริงๆผมไม่ได้กินเนื้อใช่ไหม ตอนนี้ผมมามาซื้อส้มตำ ไอ้จริงๆร้านไม่ไกลร้านในหมู่บ้านผมนั่นแหละ อยากกิน ทุกคนเราเพิ่งจะฉีดวัคซีนมันกินได้ไหมส้มตำ มันน่าจะกินได้นะดูดิ
ใจมี
อันนี้เป็น เป็นเหมือนหม้อต้มต้มเนื้อ พวกช่างเขาชอบกินนะผมซื้อไปฝากเขาดีกว่า เพราะว่าเมื่อกี้โทรถามเขาเขาบอกว่ากำลังกินก็เดี๋ยวไปฝากเขาเขา
หลังก่อนเออน่ะ
เหมือนเป็นน้ำใจนะทุกคนเนาะอืม อืม ตอนนี้ผมก็ <laughs> รอส้มตำไปทาน นี่มื้อเที่ยงนะ แต่แต่เมื่อเช้า เมื่อเช้านี้ผมทานแล้วเพราะว่าผมอ่า เหมือนที่ผมบอกเหมือนเราเตรียมพร้อมที่เราจะไปฉีดวัคซีนอ่ะเราก็เลยทานทานทานพร้อมเลย ก็วันนี้เลยฉีดวัคซีนเลยไม่มีปัญหาไงก็เลยแบบว่าโอเคใช่ไหม แต่ตอนนี้ก็ไม่รู้สึกเลยแต่แค่หน่วงหน่วงหน่วงนิดๆทุกคน ตอนนี้ผมก็เดี๋ยวผมเสร็จแล้วผมก็จะกลับบ้านละคิดถึงเบบีนะ ตอนนี้ดูดิ มันมารวมตัว <laughs> อยู่ตรงตักผม เต็มไปหมดเลยหลังจากที่ดุไปตอนนี้ตาหาเอหายโกรธแล้วก็มารวมกันเลยมาขอโทษกันใหญ่เลย มาขอโทษตากันยกใหญ่เลยโอ้โหแต่ละตัวนี่หืมหืมมาเรียว ใครสรุปแล้วใครเป็นคนทำ สรุปใครเป็นคนทำ <laughs> โอ้โหมาเรียวมาเรียวอืม อืมมาเรียว